ค่ะเนื่องในวันปิยมหาราชนั่นเองนะคะ ซึ่งหลายจังหวัดในภาคเหนือค่ะจัดพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ เนื่องในวันปิยมหาราชประจำปี 2568 น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ในวันคล้ายวันสวรรคต
ที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวศาลากลางจังหวัดพะเยา นายภูธนะชมภูมิ่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานนำหัวหน้าส่วนราชการศาลทหารและตำรวจ เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลาและถวายบังคม เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน เนื่องในวันปิยมหาราช ซึ่งตรงกับวันที่ 23 ตุลาคมของทุกปี ที่ลานอเนกประสงค์ศูนย์การเรียนรู้นันทสิปาคาร นายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลา และพิธีสวนสนามเนื่องในวันปิยมหาราช โดยมีศาลทหารตำรวจ และประชาชนเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงสำหรับพิธีเริ่มต้นด้วยพิธีถวายบังคมของนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และนักศึกษาวิชาทหารจังหวัดน่าน จากนั้นวางถวายพวงมาลาแด่พระบรมราชานุสาวรีย์ก่อนเข้าสู่ช่วงสวนสนาม โดยกองผสมจากทหารตำรวจ และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนหรืออส.กว่า 300 นาย ซึ่งร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และความภาคภูมิใจในความเป็นไทย ผ่านภาพแห่งเกียรติยศที่ถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ของเมืองน่าน ที่บริเวณสนามหญ้าหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอน นางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว 23 ตุลาคม 2568 วันปิยมหาราชโดยมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพลเรือนศาลอัยการทหารตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและประสบกนิกรชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนทุกหมู่เหล่าร่วมพิธีเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขแก่อาณาประชาราษฎร์และปวงชนชาวสยาม ที่บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวศาลากลางจังหวัดลำพูนหลังเก่านายวิวัฒน์อินไทยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาวันปิยมหาราชเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ประจำปี 2568 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการอัยการศาลทหารตำรวจจิตอาสาพระราชทานและประสบกนิกรชาวจังหวัดลำพูนทุกหมู่เหล่าร่วมประกอบพิธีอย่างพร้อมเพรียงเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวศาลากลางจังหวัดเชียงรายหลังเก่านายรัฐพล นราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานนำคณะข้าราชการตุลาการประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเชียงรายข้าราชการพลเรือนข้าราชการส่วนท้องถิ่นทหารตำรวจพนักงานรัฐวิสาหกิจและประชาชน ร่วมวางพวงมาลาถวายราชสักการะน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและแสดงออกถึงความจงรักภักดีเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ประจำปี 2568 ที่พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสนามด้านหน้าศาลากลางจังหวัดลำปางนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัววันปิยมหาราชประจำปี 2568 พร้อมด้วยนางสุดารัตน์แววบัณฑิตนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำปางหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐรัฐวิสาหกิจเอกชนและประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมประกอบพิธีวางพวงมาลาเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประเทศชาติและประชาชนชาวไทย ที่พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวศาลากลางจังหวัดแพร่นายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานนำคณะข้าราชการตุลาการข้าราชการพลเรือนข้าราชการส่วนท้องถิ่นทหารตำรวจพนักงานรัฐวิสาหกิจและประชาชนวางพวงมาลาถวายราชสักการะเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและแสดงออกถึงความจงรักภักดีเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวประจำปี 2568 หลังจากนั้นได้มอบทุนการศึกษาของชมรมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจังหวัดแพร่ให้แก่นักเรียนนักศึกษาที่เรียนดีมีความประพฤติดีในพื้นที่จังหวัดแพร่จำนวน 13 ทุนทุนละ 2,500 บาท ที่บริเวณลานหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่นายทศพลเพื่อนอุดมผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นำข้าราชการศาลทหารตำรวจและพสกนิกรชาวจังหวัดเชียงใหม่ร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 หรือวันปิยมหาราชประจำปี 2568 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจอันเป็นประโยชน์สุขแก่อาณาประชาราษฎร์และปวงประชาชนชาวไทยตลอดมา
การประปาส่วนภูมิภาค
ที่บริเวณลานหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ว่าการอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ว่าที่ร้อยตรีนพรัตน์สุภกิจโกศลนายอำเภอฝางนำข้าราชการศาลทหารตำรวจและประสบกนิกรชาวอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 หรือวันปิยมหาราชประจำปี 2568 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจอันเป็นประโยชน์สุขแก่อาณาประชาราษฎร์และปวงชนชาวไทยตลอดมา วันปิยมหาราชตรงกับวันที่ 23 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เนื่องจากพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่เป็นที่เคารพเป็นที่รักใคร่อย่างล้นเหลือของประสบกนิกรชาวไทยทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆด้วยพระปรีชาสามารถต่อการพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าในทุกๆด้านทั้งด้านการปกครองการบริหารราชการแผ่นดินการศึกษา การสาธารณสุข ตลอดจนสาธารณูปโภคต่างๆ และที่สำคัญคือการเลิกทาสทำให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข และทำให้ประเทศไทยมีความเจริญก้าวหน้าและรักษาความเป็นเอกราชมาได้จนถึงทุกวันนี้
คล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าอย่างร่มเย็นเป็นสุขแก่ประชาชนทุก